น้อยอยู่น้อยนี่ที่มือกูนี่อ๋อ เราจู้กันใจให้มันเห็นเฉยเลย หอยหน้ามานี่กันเลย อ๋อคนปันนี้นะก็เรียกว่ามันศาสนา นี่นะนี่เดี๋ยวก็เรียกว่าปลีด จริง ข้าวัดข้าว่าก็มาตึงกราบก็ปลาก็ไหว อันนี้มาตึงอีจักริดเต้ง ตำเนียมมาเนย เคยทำบุญเคยหน้าบาทไหม มายืมตังปลาเป็นเบิ้ลเป็นแท่นอย่ามากูควันคอแต่แต่ เต้าเปล่าเปล่าอย่างแบบเต้าไม่รู้เรื่องไรดูเลยหอกเส้นเส้นนะดู ร้านหัวโปกครับ ไม่มีรู้เรื่องรู้แต่กันแต่ว่าวัดคืออะไร วัดคือพระท่านตีปึงตั้งใจไม่บายใจไปเนยไปวัดไม่บายกายไปเนย ไปโรงพยาบาลไม่บายใจไปวัดไม่บายกายไปโรงพยาบาลไม่จ้านไปโรงที่ไม่มันนี่ไปธนาคาร เกิดผมนี่มายืมปลาปลาไม่ยืมตังอีเต็ง กูจับหัวจัง เต้าเปล่าเปล่าตาไม่รู้คนเดือนรู้ต้องควรต้อนลูกต้อนล้านแล้วไม่ใช่มาเปรตเอง กูจวกม่อมแต่แต่ เคยทำบุญเกินสิบบาทไหมไอ้หน้าเปรตนี่ กูรานหัวโปกครับ เต้าเปล่าเปล่าอย่างกูลิดดูแต่ละ เหมือนปี เหี้ยวตั้งปลา เต่าร้อยอ่ะกับอย่างเหี่ยวเลย วันนี้กาอยู่ดู เจ๊งยศจึก จำไว้นะถ้าว่ากูยังเป็นกรรมการวัดนี้เลยอยากเคยมามั่วกับปลานะเคยมามั่วกับปลากูควันไม่หวานอาเด่นแต่ใจเคยจริงแต่อาจารย์เตือนกับเมื่อน
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับพี่ชื่อทองกับนามสกุลโตตัวไทย
เลยคะ
ครับเอเล็กกระสัมบาท
คนหลังชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแก้วนามสกุลไม่เกลียวรักเตอร์ครับ
ไอ้แก้วมึงไปเปลี่ยนเจอเลยว่าวะนะ ที่โตกับคริสเจ้าหน้าเปลืองกันเลย เจอเปรตได้มาเบียนเพื่อนเหรอ เจอมันจังสั้น เจอมันโปร่ๆก็ใช่ไหมอย่าเจอเปรตเปรต ฮัน ตั้งเจอมันดีมันปอดได้กว้างไอ้ไปรอ มึงนี่เปรตเปรตโย
คนนั้นชื่อแก้ว
กับพี่แก้วครับ
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมคนจีนครับ
คนจีน
ครับ
คนจีนเลยคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
หวังแกงเหลือ เจอหน้าป้าไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังเอาไปน้อย
พูดภาษาจีนได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
คำแรกได้เป้กับภาษาจีนไม่เลย
สมมุติว่าผู้ชายชาวเมืองจีนมาเจอผู้หญิงสวยๆเขาว่าไงคะ
ไก่จ่อง แต่งจากไก่จ่อง แม่มต้อยกับจองมันในตัวมันจะตัดแต่จีน อย่าไปแรงนะเออ เพราะนั้นน้องไม่ใช่ผีนะพี่ต้องคนนี้สามารถจะดูแลเธอได้
จ้า
ครับมีอะไรน้องเบิกมาได้เลยคือผีตัวนี้เป็นผีใจได้เลยใช่ไหมน้อง
ค่ะน้องนับถือพี่ทองเป็นพี่ชายค่ะ
ครับเราก็ต้องดูผีเลย แต่มาจากผีเป็นเพื่อนยังเป็นเลยเรื่อยๆรู้กันเองใช่ไหม
ลินอุ้ยเออ พี่ได้รู้จักด้วยครับ แปลกเป้ ลำบากลำบากฮะ แต่ถึงเมียว่างนี้ไปนั่นแล้วกายโยไปนั้นใจไกลแรงกับกูหันเออใจไกลแรงกันมัวไตได้กับน้องเมียได้กับน้องเมีย เหตุผลเลยแกมึงได้กับน้องเมียอ๋อไม่กูหลายมึงกวางกูตั้งแต่ว่าวงเอกใจก็เปิดใจไม่นี่กูได้กับน้องเมีย ได้กับวงน้องเมียโปรเอกใจเปิดวงเออ แล้วเกี่ยวร้อยกันอ๋อเมียเราก็จบเลยไปเล่เอกใจไปจากตีจ้ำนู้ถึงเอกใจมาเล่นหน้าโรงเรียนเล่นหน้าโรงเรียนเออตึงบ้านน้องเมียอยู่แก่โรงเรียนแต่น้องเมียมันไม่ตังไม่ได้เผยตึงเมียควรไปเลยในโจคว้าบ้านกันไอ้แกเออวะ อันนี้กูพอเมียไปเลยเอกใจกับกูอยู่ใจกูไปนั่งบ้านน้องเมียเลย ไปตึงหนังหน้าบ้านน้องเมียอยู่ในบ้าน มึงอันเออมึงเข้าไปในเรื่องกูจอกเอกใจในใจกู ใช่ว่าเพื่อท่านที่อยู่ภายนอกขอเชิญเข้าสู่ด้านในครับไม่ใช่เวลากูเปิดตู้กล่อมเข้าไปในห้องน้องเมียเลย ก็ใจโบ้เลยกูก็เข้าไปเลยฮะ อันเออกูจอกเอกใจใจกูเข้าวัม กูไม่ใจทำเลยหรอกกูเข้าไปนั่งเจ้ยนี่นั่งตู้ไปจักเดี๋ยวบนนวดอากลางเตียงดึงมันกันนอนอยู่ อันนี้อย่าปลื้นได้กันกูจอกเอกใจได้ใจเรา พอตรงตุ่มตรงตรงนั้นกูจอกเอกใจใจกูว่าเปลือเอาเลยครับเมื่อท่านเข้ากันมาแล้วพร้อมแล้วก็เอากันเลย เสียงแดนเซอร์กรีดวีดวาดวีดวาดกูก็อยู่เฉยลูกง คือเขางงว่าเล่นคอนเสิร์ตมารู้ไหม อันนี้ก็ลบเมียก็ลบมาจากเลยเอกใจกูก็ลบมาจากน้องเมีย เดินมาพบกัน เมียเดินร้องเพลงไอ้ไรเดินอลังการมาลังการหลานไอ้ไร เชิญมาดูโจโกอลังการตอนเจ็ดตำนานอลังการโจ มึงอะว่าโอ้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 อลังการ อันเดียวเต่าจานอลังการตู อันนี้โอ้ยอย่ามาเดี๋ยวมาน้องเออน้องเมียอลังการดู เดินลงมาโอ้กันนี่มาพบเมียกลางตั้ง เมียบอกเว้นว่าไม่ไปเลย ร้อยไหมกว่าร้อยตอนนี้ คนโลกอะไรมั่งเนี่ยใจอะโบเบายาว กูตอบเรือกูจะรู้นี่ อันเออกูอยู่กับน้องเมียอ๋อ เมียเตี้ยการตู้รอยลวกกูจะปักเตี้ยแล้วร้อยครันมึงอ่ะ อ่าเนื้ออันนี้เตี๋ยวเบลอพนันได้กับน้องเมียได้จริง เนี่ยมึงไอ้ดวงเบลออยู่ปะเนี่ย ไว้พี่น้อง ว่าพี่น้อง มากก็ไอ้ตัวนี้ มากกูนี่ บิกกี้ บิกกี้ ร้อยจริงไม่โตเลยกว่าบ้าน ใส่เสื้อดุมเป็นราวเลยฮะ พอเด็กกางเกงซิบแตกอีกเลย ไปบิกกี้ไปอาบน้ำนอนต่อจะไปเรียนเรา วันนี้ใจไม่ไปอ่ะวันอาทิตย์
เออ
ไร ดังจอยนู่น
นั่นน้องนะ
ค่ะ คือพี่ตอนนี้เป็นพี่ก่อน
กับพี่คนต่อไปหลังเป็นเพื่อน
ค่ะ เป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับนั่นนะใช่ไหม
ไอ้ลี่อย่าเตียวคิดกันนั่นไม่ไหวไร คุยคิดกันในไร
น่าจะนะ
พี่ทองนี่เป็นคนภาคไหนคะ
คนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
ครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมินี่มันอยู่แถวไหนอะ
อยู่ระหว่างป่าบอนกับหาดใหญ่ครับ
รัตภูมิไอ้เปรต ชัยภูมิ
พูดภาษากลางได้ไหมล่ะ
ฮะ
ภาษากลางพูดได้ไหม
ภาษากลางพี่แหลงจะเปลี่ยนเลย จะเปลี่ยนเลย
เด็กจ๊ะ
ครับ
อยู่บ้านนี่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นชาวประมงครับ
ชาวประมง
ครับ
ทำอะไรคะ
ตรงแบส
ทำอะไรนะ
ธงแบส พักพวกกับพี่เบิร์ดอ่ะ คือพี่เบิร์ดแกธงชัย ไอ้นี่พี่ทองตรงแบส
ทองเม็ดนี่มันเป็นอาชีพด้วยเลยคะหลวงพ่อ
อันนั้นลงเป็นอาชีพของชาวบ้านที่ห้ามปลากิน
ก็ทำยังไงบ้างกับพี่ทองตรงเม็ดเนี่ย
คือขั้นแรกตรงเบ็ดเราต้องทำคันครับ
อะไรนะ
ทำคัน
คันอะไรคะ
คันบงเออคันแบด
โอ้กันโบงหน่อย
ผมนึกถึงเรื่องนู้นนะเรื่องครับ
คันเบ็ดนะคะ
ครับคันแบดครับ
คันเบ็ดนี่ก็ทำยังไงคะขั้นตอนอ่ะ
คันแบดคือเราไปตัดไม้ไผ่ยาวสองปลองไม่ต้องสีบองมาถึงป่าเสก ป่าเสกแล้วเพลกผู
ที่นี้ล่ะคะ
เหลา
อะไรนะ
เหลา
ทำเกาเหลา
ไม่พักเขาเหลาทีเดียว นั่งเขาอยู่ภายในเหลา
เหลาไม่ไผ่
ครับไม่ไผ่ครับ
พอเหลาแล้วล่ะคะ
พอเราแล้วก็จัดการไปซื้อดาดแก้วมาติด
ไม่งั้นหวาวเลยนั่นไม่ใช่แบต
อ๋อเออลืม เออไอ้นั่นว่าวเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบต
แล้วแบตที่ทำไงอ่ะ
พอเราไอ้เลินแววแล้วไปซื้อสายแบต ซื้อสายแบตมาสักแคส
กูขายยังไงอ่ะ
ขายเป็นคอร์ส ซื้อมาสักคอสเราเคลียร์พอหมดแคสแต่เราใช้ไม่เม็ดเราคลิงไว้ในแคสมันอยู่ในคอสหรือไรล่ะ ได้รำรำเว้ยคุณรำเว้ยรำเว้ยรำให้ใจและเก๋ใจแบต ในแคสในคอส ในแคสในคอส กุงมอส ออส อย่าเปลี่ยนดัง
ที่นี้ล่ะคะ
ทีนี้พอเจอสายเบ็ดมาแล้วจะไม่เด็กใจ
ค่ะ
เราไปเจอทาเบ็ด
ตาเบ็ดนี่มันเป็นยังไงคะ
มัน เป็นเฮียงมัน คล้ายๆกับไพ่ตัวเนี้ย
ตาเบ็ด
ครับพอเจอสายเบ็ดเสร็จแล้วเราไปเจอทาเบ็ด แต่ไม่เจอไม้ปลอมอะไรหรอกตำเต้าเลยรถเหลืองกูจะไม่เลยมันให้ ก็เอาจ้า
คุณเนี่ย ซื้อสายเบ็ดมาแล้ว
เอามาเคียวเยอะกับทาเบ็ด
อะไรนะ
เคียวเยอะ
อะไรนะ
เคียวเยอะกับ ไอ้เรื่องเคียวเยอะครับเคียวเยอะครับ
เกี่ยวเหยื่อเลยคะ
ฝังก็แล้ว
เกี่ยวเหยื่ออะไรคะ
เนื้อเดือน
เดือนไหน
มีนาคม
แมวได้กับปฏิทิน เปิดแต่แล้วคุณแม่กวนมันมากกว่า หอมน่ารักไปหน่อยด่าเนื้อ ประเดี๋ยวแจ็ค
เดี๋ยวผีรอแป๊บเดียวนะน้องไปกดข้าว หุ้งข้าวให้กินนะคะ
ติดอ๋อ แม่งได้กูกูดินนะกองกู นายปนนายแล้วนั่งแก้วเรื่องมา กูไม่เล่นเลยนั่งไงผม หายโยกกูพอเล่นนั่งเลยได้ใช่ไหมโยก ก็ร้องเพลงร้องเพลงเพลงกูร้องได้ เพลงลุงเป็ดได้ไหมได้แต่ก็ต้องทำกบไม้กู มากูทำมาเองหลอกว่าเอาตังนั่งบอก ทำเสียงกบ กิ้ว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  ฮียี่ยี่ ฮียี่ กบเลยกบกว่าได้นะ เหยียดมันกูตีมกใบหมดนี่แหละ พี่พี่วันนี้ลงเลยที่ ลงเลยแก กูตะรองแต่ว่ากูตะรองกูรองกันรำกันควร นี่เออ กูรำแต่การรำของควรเป็นจังหวะไม่ใช่รำเหมือนสู้รำตามมันรบอ้าวตายแบบนั้นสู้รำแบบนั้นเสียชื่อแต่โอ้งไง ไป ได้พ้น กินข้าวน้อยกินข้าววัด ได้พ้นได้พึ่งวัดเออไปพึ่งวัดก่อน เบอร์นี้พึ่งวัดก่อนเพื่อได้ทุนจากอาจารย์ตัวเดียว เราไปยืมเบี้ยวัดยังไงกัน ทำไมร้อนก่อนวะ ร้อนเออตัวเดียวเฉยไปมั้ง เมื่อใจกิ้วกิ้วตองต้องพึ่งวัด เราเดินตัดป่าไม้ ดังที่ไม่ปรารถนา หันมาเรียกแก้วกับตอดซอกโยตา แม่มโยตากูมึงเหรอกู ผมกร้อนป้าไปละ หันมาเรียก แก้วกับตอดซองเพื่อนยาเลอบากนา เจอไรอะยอต้องกับนามคุณไรอะลูกจำนานแตง ใช่อาจารย์ตามนามคุณนะครับ กองใจเหรอ ไม่ใจกองใจ แต่เตะตามนี่ซ้ำไกลไกลกับเพื่อนชาติ เพื่อนท่านอาจารย์เจอไรอะ โยมถุง โอ้ หันว่าพอลุงป้อม แล้วพอโยมต้องเจอเพื่อติน นายตินกับนามคุณจำนานแตง มันเพิ่งเปลี่ยนอะไรมึง เด็กนุ่มนามคุณเอิญนั่นแหละเพิ่งเปลี่ยนนี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนเด็กๆเผื่อหน้าเรื่องลูกกัน นายยอต้องจำนานแตงกับ นายแก้วนามคุณไรอ่ะกูคุยกับ คนนัวโตกับ นามสกุลควันตอง นามคุณก็ยังมาเบี้ยนลงบนหัวกูเลย ไปควันปลาเอิญไม่ได้ยังไม่มาควันตอง นายโต้ควันตองครับ ป้อมนามคุณจำนานแต่งโต้ครับ นั่นจำนานแต่งแต่กูนี่นาทีนึง แล้วมาใจกันละโยมจนนี่ครับ ปันพื้แต่ได้จนนะจีบแม่ไม้แต่เด็ก จีบแม่ไม้กับแม่ไม้มั่งจีบเป็นนักร้องโยลาราคาผมไปกลองนักร้องตึง ในเมืองเนาะ นักร้องร้านอาหารกับ มันบ้านี่กลองพวงมาเลยนักร้องเยอะ พ้นไม้ซื้อไปให้ จนหล่อเลยตัดยางได้ที่ทำเท่รอยกองพวงมาเลยเป็นพัน ยืมเพื่อนมั่งจำนั้นรถมั่ง มึงก็กูเว้นกลองโย ไอ้โตโยตึงร้อนนุ่งไปกลองพวงมาเลยตึง ในเมืองก้นอ๋อกูเห็นกูดูแล้ว แต่มึงไม่เจอเออพวงมาเลยอ๋อแล้วปักเจอใจจ้องกลางต้นลุย น้อยไงมึงนึกแต่ว่าจากร้อนพิบูลว่างไอ้ตึงก้นสั้นเจ้าตั้งในน้อยอยู่ เบอร์สั้นเจ้าพวงมาเลยโยน พวงมาเลยมั่งข้องที่นักร้องชอบเป็นเนี่ย อาวุธส้มลูกม่วงก็จะตั้งเลย กูกวาดเต็มตุ้งที่ที่นักร้องเอ้ยทำไมติดเตียนมาด้วยพอพอดีเขาขายไฟดับเมื่อกี้ เขาตามเตียนขายเหมือนกูกวาดแต่สั้นเจ้าไป เตียนกูกวาดติดจางมาทิ้งแล้ว จางน้อยจางเหมือนท่านเจ้า มันไม่ยกท่านเจ้าไปให้มันจ้ะ วันนั้นกูพาไปให้ทิ้งแล้วท่านเจ้าเออกลึงซอบ บางทีมันอยู่ปากีสถานกูเจอท่านเนี้ยไปให้กันนาดู คอยแรงเหลาตับ บ้ากัน เออดูสิไหม ใช่ไหม ปลาครับต้องก็คลานก็ไปจะไหว เจ้าคลานได้มกูบอกคลานตึงโดไอ้เปรโด โอ้ปีนี้แรงนัดเลวมันจำนวนใต้เหลาแล้ว เกคลานขึ้นกุดเลวมันเถียวแรง เนี่ยในเตี๋ยวกูมีขาตากำโอด กูฆ่าได้ลงนั่งตื้อหนังนวลแล้ว นั่งตื้อหนังนวลผมนั่งตื้อโปกูฆ่าเปลือยเลย ท่านอาจารย์ครับ คือวันนี้ก็ไปยืมเบี้ยฐานราคาเส้นเออราคาพัน ใช่ โลกฟ้ารถไปจนกัน ถึงทีนี้ผมเตะยืมไข่เลย น่าจะนะ มันมาไม่โยมเบี้ยร้อนตัวอยู่ที่ตัญญาเลี่ยมปอที่ ฮะตัวนี้ไอ้หรือไม่ไอ้ แต่ตัวไหนตันปลอดภัยแต่ถ้าไม่ไอ้จึกตัวเด็ด ไอ้หรือไม่ไอ้ มันปลนแล้ว กินเต็มนู่มานี่เว้ยนะก็คือกินเต็มนู่ไปนู่เต็มนู่อันนี้อย่าเต็มกิน ว่าเพื่อฉัน แล้วปล้นเหรอไม่ใช่ปล้นแต่ถ้าไม่ให้ตาย เมียแท้ปั้นนี่แม่ตันเอาชีวิตตันรักชีวิตหรือว่าตันรักเมียฮะบอกมาที่ ฮะ เฮียตากันนั้นฉันไปทำกรรมการวัดเดียวก่อน นายพ้นเลยนะ ไอ้เลี่ยมกูก็บอกปล้นนี่ นายพ้นแล้วจากนี้ อ่านายพ้นไอ้เลี่ยมปอบไก่ห่อต่อแต่ใจ แฮไม่จับใกล้กับเตจักรีที่แต่งอาจารย์โอ้มาเนี่ยกับ คุณเจอได้ผมเจออยู่ต้องกับแต่ว่าผมไม่ไม่คิดนะ เฮ้ยกูว่าปอบนะถ้ากูว่าปอบกูจับมือขาดตัวเดียวใจ ไอ้แกเอากลิ่นไว้กันนี่ กลิ่นกูไว้เดี๋ยวไงไงไง น้อยหัวกลิ่นกูนี่เดี๋ยวน้อย นะนับหนึ่งถึงสามเนี่ยกูว่าปอบนะชาติเลวแต่งปลาข้าวัด แกไว้กันที่ ทุ่มลงอะไรแกนั่นนั่น ทุ่มตักลง